สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเช้าวันนี้พามาชม ปั๊มน้ำสองนิ้วนะครับสภาพนี่สวยเลย ตีแบรนด์มารุยาม่ามานะเนี่ยนี่คือตีแบรนด์มารุยาม่านะครับ จี เค พี ห้าหนึ่งสี่ศูนย์ ชนปั๊มสองนิ้วเดี๋ยวดูความพิเศษเขานะ ปั๊มตัวเนี้ย ไม่เหมือนตัวอื่นๆที่ ที่ขายกันมาโดยปกตินะครับ ดีฮะ พี่ดูฮะ ปริมาณน้ำเนี่ยดูดได้น้อยกว่า ได้น้อยกว่าแบรนด์อื่นๆนะครับ ปกติในแบรนด์อื่นมันจะห้าร้อยหกสิบมั่ง หกร้อยมั่ง หกร้อยพวกนี้คืออันนี้สี่ร้อยลิตรต่อนาทีหนึ่งนาทีดูดแค่สี่ร้อยลิตรแต่ ส่งไกลครับคุณผู้ชมนั่นหมายว่าโข่งตัวนี้มีแรงดันสูง กว่ารุ่นอื่นๆเลย นะครับส่งไกลกว่าเยอะ แล้วอันนี้ความเท่ฮะ ญี่ปุ่นใส่มาให้ <laughs> มีก๊อกให้เรียบร้อยนะครับ คือผมก็พยายามจะเข้าใจมันนะว่า เอาไว้ทำอะไรวะ นะครับ นะครับเพราะว่าอันนี้คือทางเข้านะเดี๋ยวพี่ไปลองเอาแล้วกันตอนผมตอนสูบน้ำก็เราก็ไม่ได้เปิด เปิดตรงนี้นะ อันนี้ไม่ใช่โรงงานติดมานะโรงงานมีแค่โข่งแต่ว่าไอ้สามทางเนี่ย ญี่ปุ่นนะมิสเตอร์โชอิชิโร่ไปใส่เอาเองมันต้องมีเหตุผลสักอย่างหนึ่ง น้ำเข้าคือตรงนี้ สองนิ้วนะครับแต่ส่งไกลเลยใครที่จะเอาไปส่งไกลๆแล้วก็ลดน้ำอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้คือใช่นะครับคือใช่เลยนะครับ แต่สี่ร้อยลิตรก็ไม่ธรรมดานะไม่ไม่ใช่ว่าน้อยนะถังสองร้อยลิตรสอง สองใบอ่ะหนึ่งนาทีอ่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินสี่จังหวะนะครับ สี่จังหวะตัวนี้ ก็ประมาณห้าแรง นะครับ สภาพสวยเลยตัวนี้เอาไป สี่พันเก้าร้อย บาทรวมส่งครับ สี่พันเก้าร้อย บาทรวมส่งนะครับสภาพสวยเลย โครงเคิงก็สวยนะครับย้ำว่าเป็นโครงที่ มีแรงดันส่งได้ไกลกว่าโครงปกติทั่วไปนะครับเหมาะมากเลยใครที่แบบ สวนยาวๆหน่อย นะครับ ท้ายสวนมันไกลไปก็ส่งส่งตัวนี้ได้ดีมากนะครับ ก็สีแดงข้างล่างก็เป็นขายน้ำทิ้งอ่ะตัวนี้ก็กรอกน้ำนะครับแต่ไอตัวเนี้ยลองไปเล่นดูนะลองไปเล่นดู ตอนที่เทสก็ไม่ได้ลองด้วยนะครับว่าเอ๊ะมันใส่มาทำไมนะครับ มันแปลกใจคือถ้ามันทางน้ำออกเนี่ยไม่แปลกใจก็คืออาจจะเป็น สายฉีดน้ำ นะครับแต่นี่มันอยู่ตรงทางเข้า ก็ต้อง ลองดู <laughs> ถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจก็ไปคลายออกนะครับไปคลายออกเลย แต่แถมไปให้เพราะว่าญี่ปุ่นมันติดมาแล้วก็จะแถมไปให้ท่านนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็ใส่สายเข้าปกติอันนี้ก็ สายออกปกตินะครับ เดี๋ยวลองไปชมคลิปดูนะครับมีคลิปดูดน้ำให้อยู่ นะครับ เครื่องสวยๆครับสี่จังหวะลานดึงเบาด้วยนะครับ สี่พันเก้าร้อย รวมส่งไปชมคลิปกันครับ <laughs>